ไป
ไปนอนน่ะ
เออเออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ มาถึงบขสใหม่แล้วนะคะ แต่ว่า รถ ไม่มีเที่ยงครึ่งนะคะ มีแต่บ่ายสองครึ่งของก็เอาไปไว้แล้วดิขึ้นรถแล้วดิ
อ้าวแม่ของเจ้าดิ เอาขึ้นรถแล้วเหรอ
เออเอาขึ้นรถไว้แล้วนะคะ
รถยังไม่มา
ลูกสาวก็จะกลับเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้ไปหานั่งรอก่อนนะคะ กว่าจะถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ นั่งรอรถกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ ตอนนี้นาเดีย เลือก
นี่เป็นวิว
เลือกเครื่องประดับนะคะ ที่จะ ไปใส่แต่งตัวลำนะคะ
แต่ไม่ใส่แบบนี้นะแต่มันแบบมันเกาะผ้าแล้วข้างนี้ก็บวมแล้วก็ มันเดือดร้อนมาก
ตอนนี้เลือก อยากได้โบนะคะ ลองใส่ดูสิ
น้องน้องหนึ่งน้องเลย
จะไปทำไมหนู มาแล้วนะคะ ส้มตำนะคะ โอ้ ส้มตำ อันนี้จะเป็นข้าว ข้าวไก่ทอดนะคะ ของนาเดียนะคะ มีน้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำซุปด้วย มาแล้วนะคะ มา กินส้มตำกินก๋วยเตี๋ยวกัน
เดี๋ยวหนูไปดูก่อนว่าหนูจะกิน
นี่ของแม่ดาเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ อร่อยไหมส้มตำ
เจอ
กินเลย อร่อยไหมนาเดีย อร่อยไหมลูก ระหว่างรอรถนะคะ รถออกเที่ยงบ่ายสองครึ่งนะคะ ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะเนาะ มากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวก่อน เพราะว่ามันเพิ่งจะเที่ยงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็หิวด้วยเนาะ ก็เลยมานั่งกินข้าว รอเวลานะคะ กว่าจะถึงบ่ายสองครึ่งนะอีกนานนะคะ อีกยาวไกล เมื่อเช้านี้ไปเก็บผักหวานนะคะ ได้นิดเดียวนะคะเนาะ เพราะว่าถ้าแม่ดาไม่ได้ขึ้นเขา ถ้าขึ้นเขาไปก็คงจะได้เยอะนะ ถ้าขึ้นเขาไปก็คงจะได้เยอะ ต้นที่มันออกก็คงจะออกนะคะ ต้นที่มันไม่ออกก็คงไม่ออก ความจริงอยากจะไปหลายอย่างอยู่นะคะ อยากจะไปเก็บมะขามเปรี้ยว อยากจะไปขึ้นเขานะคะ หาเก็บผักหวานนะคะ เก็บเห็ดกระด้างนะคะเนาะ เก็บเห็ดกระด้าง ฮะ
แม่ก็หกสิบ
ข้าวขาหมู ส้มตำ อร่อยเหมือนบ้านเราตำไหม
อร่อย
โอ้โห มาดูของน้องวิวนะคะ ของน้องวิวนี่ผัก อุ้ยน่ากินมากเลยผัก
กว่ากว่าจะได้กินต้องรอคิวร้านนี้
อันนี้คือแหนมเนืองบ่
แหนมเนือง เจ้านี้เจ้าดัง
อร่อยไหม
อร่อยอุ้ยลูกค้าเยอะกว่าจะได้
อ๋อ ต้องรอคิวนาน
บางทีบางบางทีก็ไม่ทัน
อ๋อ
มาก็หมดก่อน ต้องรอคิวนาน
ดูดูผักน่ากินมากเลยเนาะ แม่ขอใบหนึ่ง ขอผักใบหนึ่ง มากินกับก๋วยเตี๋ยว นาเดียก็กินส้มตำ
โอ้แต่ละคนอร่อยมากเราชอบกินอันนี้แหนมเนือง
แหนมเนือง
แผ่นแป้ง แป้งแหนมเนือง
มาทอดยังไง
มันต้องห่อนะลูก
ห่อ
นี่ไง อันที่จริงเขาต้องใส่ผักก่อนนะแต่
นี่ห่อ
เอาไม่ใส่ ใส่พริก
พริกใส่ เป็นเมี่ยงอะเนาะ
ข้าวปุ้น
แล้วก็ขนมจีนใส่เข้าไปด้วยนะคะ
อุ้ย
แล้วก็อันนี้คือแหนม
ใส่กล้วย
โอ้โห นี่นี่ใบอันนี้นี่ สะระแหน่เนี่ย ตอนนี้ห่อ ตอนนี้ห่อ แล้วก็น้ำจิ้มราด แล้วก็ห่อด้วยผักอีกทีนึงบ่
ปกติเขาจะห่อเอาอันเนี้ยใส่ก่อนใส่ผักก่อนแต่ว่าหนูหนูไม่ใส่ไงมันกินยาก
อ๋อ
เลยกินอย่างนี้เลย
อืม ตอนนี้เด็ดผักใส่นะคะ ตอนนี้
เนี่ยส่วนเมืองผักอ่ะ
โอ้โห หันมาทางนี้สิ ทางนี้ก็กำลังอร่อยอยู่เลย
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้กิน
อันนี้ข้าวขาหมู
จะพูดอย่างกัน
ก็คือ
ข้าวขาหมูก็อร่อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย จะกินหมดไหมนี่มันอืดแล้วนี่ น้ำมันจนแห้งแล้ว
กินอะไร
กินเลย กินก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมดอยู่เลยเนี่ย
กระเทียมนี่คืออร่อยมาก
อืม ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย น้ำจิ้มมันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด น้ำจิ้มไม่เผ็ดอร่อย
รสชาติของน้ำจิ้มเป็นยังไง
ไม่รู้ลิ้นตาย <laughs> ไม่รู้รสชาติ
ต้องห่อผักใส่ไปด้วย ผักก็น่ากินน่ากินนะคะ ผักสวยงามๆ ผักสวยมาก อ๋อ น้องวิวเขา
วันนี้ตั้งใจมาทำอะไรครับวันนี้
น้องวิวเขาชอบกิน
ฮะ
มาส่งแม่แล้วก็พี่สาวนะคะ พี่สาวก็จะกลับบ้านเนาะ แม่ก็จะกลับจำปาดงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ปืนแล้วมี
มาอ๋อยาย
พอจะเห็นแต่ผู้เก็บมา
มันสบายผมมันสบายนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็
มาเอ็ดน้ำน้องล่ะ
เออจะเดินทางกลับแล้ว
เอาไง
น้องเลยเอาผ้าอ้อมบ่
เอาสีฟ้านะพี่นะ
สีฟ้าอ้อมบ่ สีฟ้าเซอร์
อืมมันฮ้อนแหละนี่
เอาสีนี้อ้อ
มันก่อนมันจะเขียนว่า
นั่นละเอาตัวนี้อ้อแล้วตัวนี้เซอร์บ่
เอาห้องมีห้องมีห้องมี
เอาคือเขาหย่ำมาแล้วเมื่อกี้นี้แล้วเขาเมื่อเลยบ่
โอ้ยมากับข้าวมาตาแล้วก็มือเลยมันเลยซะ
มันไปเยมบ่ แล้วเขาปล่อยเขาตายอยู่พัดเขาไปเยมเขาเหลือ
ย่อใหญ่ย่อหลาย
เยมเยมเลยกำพือเวทแล้วมันยังอะไร
อุ้ย
โอ้ เปะหมดล่ะ
เบี้ยมันอยู่ตรงหู
เหนียวโหบ่
เนี่ยตัน
อืมไม่เปลี่ยนจ้ะ
จำมาจากเฮอเอ็ดว่า
โอ้มันเปลี่ยนหมดแล้วต้องได้เปลี่ยนใหม่แล้วนี่
เฮ้ยจำเป็นเฮอเมยกะ เฮากะ
ปล่อยปล่อยไป
ได้เปลี่ยนเหนียว
คือมันขัวโหยมันแน่มันยังได้หมุน
เหนียวมันโห มันมีหลายทางนี่นะ มันมีหลายทางนี่
ไม่มีเจ็บมันหลายจีดอกเอง
บอกมันคือเต่งไม่ใช่
วันวันเพลอเฮ้ยมื้อนี้น่ะ เตะจะดอกมันไหลอยู่
มันเต่งมันมีฮักบ่ ไหลอยู่บ่
อืม
ถึงน้ำเจ็บแล้วพ่ออีแม่เขาก็ว่าจะ แอบอ๋อ ไม่แอบสินะ
แตนบ้านผือมื้อนี้
ปั่นนั่น
มันนี่ก็วันหูจัก
นั่นล่ะ
จักวันหู
เมื่อก่อนเลย
นี่ละแต่งตัวมือ
มันเหมือนมันไม่ได้เพื่อจะอยู่เราแบบบึ้งนี้ แต่นอนง่ายแต่ห้าโมงแรงเมื่อวานเนาะ
อันเห็นวันพุธแล้วก็จะไปซื้อเมผักหวานมาปรุงอีก
ไปซื้อสิแล้วมันไม่ได้เบผักหวานมันไม่ได้หมด
บนน้ำเลยยาย
ไม่มาเลย